สวัสดีครับที่ผม TKBKung ครับนี้เกม Minecraft กับ Minecraft Mod เอาชีวิตรอด 100 วันกันอีกแล้ว ซึ่ง มันมืดแล้ว และวันนี้เป็นวันที่ 3 เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ 4 Villager ข้าจะ skip วันแล้ว เออ <laughs> ไล่ Villager เลย เดี๋ยวไป เราจะนอนเราจะนอน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ เอื้อโดนได้แล้วทุกคน เยี่ยมไปเลย โดน ยึดที่นอนเฉยเลย นี่ ช่วยสั่งสอนมันหน่อยสิ ผ่าน ข้าไม่สน โอเค ลืมบอกไป เราได้โต๊ะคราฟปืนมาแล้ว ปืนไหนนะที่ damage แรงที่สุด Heavy Rifle ใช้เหล็ก 36 แท่ง เราจะเหลือแค่ไม่กี่แท่งเท่านั้น damage 18 ใช้กระสุน Advance โอเค มีสีใส่สีเทาอ่อนลงไป ก็สีเทาอ่อน <laughs> ไม่เอาอะ แย่ เราจะเอาสีที่แบบว่าเหมาะสมกับมันที่สุด นั่นก็คือ สีแดงไง แต่เรามีสีแดงแล้วนี่หว่า อ่ะ เอามา สีแดง ปืนสีแดงของข้า สีแดงมันจะแรงฤทธิ์ขนาดไหน เราจะมาลองดู เอาไป ว่าเราเอาปืนนี้ดี damage 6.5 เหรอ ไม่เอา เอา shotgun เฮ้ย สนนะเนี่ย shotgun ก็ damage ได้เท่านั่นเลย ใช้เหล็กน้อยด้วย ได้ยัง ได้ shotgun มาแล้ว shotgun ใส่อะไรได้บ้าง ไหนดูสิ ใส่ scope ได้ ใส่ที่กันเสียง แล้วใส่สต็อกได้ โอเค แล้วเราก็ กรอก ดู กระสุนที่มันใช้นั่นคือ shell แพงแฮะ ต้องใช้เศษทองด้วย ฮัลโหลมีทองให้หรือเปล่า หรือว่าเราเลือกผิดเนี่ย เอาไปหลอมคืนได้ไหม ดูสิ ไม่ได้ด้วย ได้มาแล้วก็ได้มาเลย สงสัยเราก็น่าจะต้องลงเหมืองไปหาทองจริงๆแหละ ไป ลงเหมือง จืบ ลงอย่างเร็วแต่ขึ้นช้ามาก เรามาที่เมืองแล้ว ยศนี่คือการ หาแร่ เอาแร่มาทั้งหมด <laughs> อีกแล้ว ปืน ข้าก็ยังไม่มีปืนสักที ขุดแร่ไปเรื่อยนี่แหละ เหล็ก เหล็ก เหล็กไปอีก เหล็กอยู่ไหน เยี่ยมไปเลย เราน่าจะต้องขุดลงอีกนิดแล้วล่ะ นี่ พวกผีตัวพวกนั้นเราอย่าไปยุ่งเลย ไม่ใช่เหล็ก เหล็ก เหล็กมา เหล็กนี่สองอันจะคราฟอะไรได้เนี่ย เราลองขึ้นไปดูซิว่า มีปืนอะไรที่ได้ใช้เหล็ก22อัน หรือใช้เหล็กน้อยกว่า22อันบ้าง ถ้ามีก็น่าจะเป็นพวกปืนพกนะ ปืนพกเหรอ ช็อตกันเดี๋ยวข้าจะเก็บแกไว้ทีหลัง ข้ายังไม่ใช้แก เปลืองเหล็กมาก ไรฟ์ ยิงก็รัวได้อยู่นะ ช็อตกันเหล็ก24อะไรไม่ได้ใช้เหล็กน้อย ปืนรัว ไรเฟิล ขาดอีก2แท่ง มา ปืนพก จะเอาปืนพก สีม่วงมา สีม่วงก็น่าสนใจดี สีม่วงได้สีม่วงแล้ว เอาสีม่วงมาใส่ปืนซะ ปืนพกสีม่วง ไม่เหมาะ ไปนี่คือการคราฟปืนสุดยอดปืน เอานี่มาแทนจ้ะ โอเคกระสุนที่ใช้เขียน basic โอเค นี่ไง basic ต้องใช้ดินปืนด้วย เราว่า ในครั้งนี้ เราน่าจะต้องดูแล้วแหละว่าในกล่องเรามีดินปืนไหม รู้สึกว่าจะไม่มี ใช่เรียบร้อย เชล กระสุนเชล โอเคใช้ทั้งดินปืนเศษทอง แล้วก็เศษเหล็ก เราน่าจะต้อง ไปหาฆ่าพวก monster อย่างเช่นพวก creeper แล้วล่ะ น่าจะจำเป็นมากเลยแหละ ไปเลย creeper ข้าจะมาฆ่าพวกแก เราต้องขุดด้วย มันมีพวก skele ด้วยนะ ประเด็นน่ะ แต่เราก็ต้องสู้มันโดยการใช้โลบล็อกมันนี่แหละ ง่ายดี ขุดตรงนี้ไม่ได้แฮะ เข้ามา โอ้โหมันมาเต็มเลย ตาย ตายตายตาย ยังไง ไม่ได้อะมันระเบิดก่อนอะ <gasps> ทองนี่แหละนี่แหละนี่แหละทอง ทองได้ทองมาแล้ว มีทอดไหม ต้องการทอด โอเค ต่อไปก็ต้องเป็นเรื่องพวกอะไรนะ ของดินปืนแล้วล่ะ ดินปืนน่าจะต้องใช้ ฮ่าฮ่าเอามาเลย เหล็ก ไม่ใช่สิ แร่ ทอง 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 รู้สึกเหมือน shotgun damage จะเท่าเหมือน heavy rifle เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องขุดทองไปด้วย หา creeper ด้วย นะ เฮ้ย แร่นี้ เจอละ เอ้ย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  ตาย ตาย มีเสียงสีเท้าด้วยไหม ข้าจะตายแล้ว ข้าต้องรีบไปหาอาหาร ข้ากลับละ ข้าเจอแล้ว แต่ตอนนี้ ข้ามีเหล็ก8ก้อน ข้าไปรีบๆไปก่อนแล้วกัน โอเค สุดท้ายแหละ สุดท้าย ลาก่อย ข้ากลับละ เศษเหล็ก มากลับบ้าน ใช้เวลาน่าจะนานเลยแหละ ต้องไปหาอาหารกินข้างบนด้วย วันนี้วันที่4โอเค แค่นี้ก็เหลือเอาแค่เหล็กไปเผาแล้วก็ โอเคใกล้มืด โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลังจากลงเหมืองมาก็รู้สึกมันมืดขึ้นทุกวันทุกวันเลย มืดเร็วมาก เอากระดูกมังกรเก็บไว้ เดี๋ยวเอาพวกขนมปังมาแล้วเอานี่ไป พวกแร่นี่ก็เผาไปด้วย อะไรนี่ นี่เอาไป ของดี ของดี อย่าทิ้งมัน เลยนั่นน่ะ ล่ะ สวัสดี ก็นอนแล้วนะ ตอนนี้เราเหลือเหล็ก โอเค เราไม่เหลือเหล็กแล้ว เอาแร่นี้มาสี่ เอาแร่ทองมา เอาแร่ทองมาค้าเป็นเศษทอง โอเค รู้สึกมันกระสุนช็อตกันแล้วน่าจะใกล้ได้แล้ว ตอนนี้เราเหลือแค่ พวก monster ที่เราจะต้องให้มันเกิด อย่างเช่นพวก creeper อย่างอะไรอย่างเงี้ย Creeper ฮัลโหล ว่าไง creeper มันฆ่ากันอยู่ฮะ ถ้าข้ามีปืนแล้วข้าก็จะยิงแก เล็งแล้วก็ยิง เล็งแล้วก็จะปังปังปังเลย เล็งเลย จำหน้าแกได้นะ เฮ้ย นั่นมัน biome เขียวๆ ไปดูซิ biome เขียวๆ มีอะไรบ้าง <gasps> รังโจร ได้เตรียมล็อกมาไหม ถูกใจจริงๆ กับการปล้น โจรปล้นโจรนะเป็นยังไง เอามา เอาของมา เฮ้ย มันไปเลยไปแล้วไปเลยไปแล้ว โอ้ย ยิงโดนด้วย ยิงโดนด้วย แหม ด้านบนสุดมีลูกธนู มีเหล็ก มีไม้โอ๊กดำ เอาเนื้อซอมบี้ทิ้งไป มีข้าว มันฝรั่ง แล้วก็ไอ้นี้มันน่าจะเอาไว้ใช้นั่นได้ iron golem ถูกขังไว้หรือเปล่า ถ้ามี iron golem ถูกขังไว้นี่น่าจะโชคดีมากเลย เขาจะได้ปล่อย iron golem ออกมา ให้มันไปซัดหน้าพวกมัน อย่างน้อยแถวนี้ก็ควบคุมไปด้วยแหล่งน้ำ เฮ้ย เสือ เสือดาว อ่า พวกมัน โง่มากเลย ถ้าจะถอยไปเรื่อย มันก็เดินเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนข้าก็ ให้มันยิงเลย ยิง เร็วแล้ว เกือบแล้ว ใกล้ละใกล้ละ ไปแล้วลาก่อย ไปแล้วลาก่อย สวัสดีเจ้าแกะ มันเดินตามเรามาใช่ไหม รีบกลับมาบ้านดีกว่า กลับหมู่บ้านแล้ว เดินทางออกมาแล้ว ไม่มีดินปืนให้เลย ไม่ว่าแต่จะไม่ให้ แต่ไม่มีเลย เราจะไม่ยุ่งกับมัน เพราะเราจะมีของวิเศษ เอ๊ะ ได้ได้ได้ ไปก่อนดีกว่า ว่าไงล่ะโกเลม เราก็จะไปที่ นี่แล้วกันนะ เก็บของ แล้วเราก็จะเอาเจ้านี่มาคราฟเป็นดาบ ใช่ ดาบ เราอาจจะคราฟดาบยังไงล่ะ ฮะ ฮะ เอานี่มา เราทองอันนี้จะไว้ เก็บไว้ แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็ลองมาคราฟดาบดู จึ๊บ จึ๊บ ดาบ damage 11 ฮ่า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  คราฟมาแล้ว ไปไฟต่อข้างในข้างล่างนั่นแหละ ไป ไฟต่อเลย เราจะใช้เจ้านี่แหละในการฆ่ามัน ไป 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 ได้เวลาตายของพวกแกแล้ว แกส่งแร่มาทั้งหมดพร้อมกับดินปืนทั้งหมดที่แกไป เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ โอ้ ตรงนี้เลยเอามาเลย แร่เนี่ย เอามา แร่เอาแร่มา จุ๊จุ๊ ตกใจเสียงสีเท้าตัวเองเฉยเลย บื้อ นึกว่าแต่เสียงเห็นตัวอะไรเดินมา ตืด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 เดวแดแดแดเดว แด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 โอ้ แค่นี้ มา หาอะไรต่อ ส่ง creeper มาข้าจะใช้ดาบนี้ตีมันสองทีเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงอะไร เจออีกแล้ว ฮ่าเรนี่แหละ คุ้มค่ะ เอื้อ ยินเสียง Enderman Enderman มันอยู่ไหนอ่ะ Enderman มันล่องหนได้เหรอ มั่วแล้ว Enderman มันจะล่องหนได้ยังไง Enderman มันจะล่องหนได้หรือทำไมไม่เห็นตัวมันเลยได้ยินแต่เสียง ไปกันเถอะ วันที่5เยอะ ที่สุด โอเค ตอนนี้เปลี่ยนจากโลกกลายเป็นท็อต เก ลงเหมือง ไม่ต้อง กลัวที่ขุดพัง เพราะเรามีที่ขุดใหม่แล้ว ที่ขุดที่นั่นใหม่ ออกไปข้างนอกก่อน ว่าใช่ก็ตอนกลางคืนหรือเปล่าตอนเนี้ย ที่อยากรู้อย่างเหรอ เราจะไปฆ่า creeper กลางคืนหรือตอนเช้า ถ้าเป็นตอนกลางคืนข้าจะ ฮ่า ตอนกลางคืน ออกมาซะเจ้า creeper เจ้า creeper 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 เจ้า creeper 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 สองที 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 ไม่ใช่ One Punch Man แต่เป็น Two Punch Man เฮ้ยยังไง ไม่ drop อีกแล้ว อยู่ให้ monster มันเกิด อยู่นานที่สุดอะ โอ้โห ว่าไง ตอนนี้ตอนนี้ถ้าเธอดีนะ มี drop แล้ว เย้ รอดแล้ว กูตายแล้วไง ตายแล้ว อย่าให้มันยิงโดน ไม่งั้นเราจะ slowness รีบหนี จุก จุก จุกแล้วค่ะ จุกแล้วค่ะ ฆ่ามัน โดนรุมแล้ว โดนรุมกระตืบแล้ว โอ๊ย ออกมา ยิง ยิงสิ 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 ยิง หนี ตายแน่ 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 ช่วยด้วย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เข้ามาสิ เข้ามาสิ เข้ามา เออ ตาย เอาไหม ได้ แกตาย ตื่นมา วะ อะ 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 วะ ฮ่า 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 ตายซะเถิด พวกแกนะ พวกแกนั่นแหละจะต้องตาย ไม่ใช่ข้า ตายแล้วไง พูดไม่ทันขาดคำ นั่นน่ะ ไอตัวนั้นมาแล้ว ไอตัวก่อกวนมาแล้ว ตาย ขอของข้าทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวจะเอาไปไม่ได้ โหลมาด้วย เฮ้พวกแกเนี่ย ไม่รู้ เอาซะเลยเฮ้ย วันนี้หกโอเคแล้วรอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอใหม่คลิปหน้า ถ้าใครดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับ บาย อ๋อโดน creeper โดนตัวอะไรรุมหมดเลย